วิชาธรรม ชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ติกะ หมวด 3 สามัญลักษณะ 3
เป็นอะไรเหรอบุญ นั่งหน้าเศร้าเชียว
ต้นไม้ของเรานะสิ อยู่ๆใบก็เหลืองทำท่าเหมือนจะตายเลย
จริงด้วย เธอลืมรดน้ำต้นไม้หรือเปล่าบุญ
เราอะรดน้ำตลอดเลยนะ มีแค่ช่วงไม่กี่วันมาเนี้ยที่เรายุ่งๆไม่ได้มาดูแลมัน ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นี่นา
ใจเย็นๆนะ มันแค่ใบเหลือง ยังไม่ตายนี่นา ถ้าบุญรดน้ำใส่ปุ๋ยให้สม่ำเสมอ มันน่าจะฟื้นตัวกลับมาเหมือนเดิมได้นะ
ขอบใจนะริน เราจะลองดูนะ
อย่ากลุ้มไปเลยบุญ จริงๆ ต้นไม้ต้นเนี้ยสอนธรรมะเราได้นะ อย่างเรื่องสามัญลักษณะยังไงล่ะ
สามัญลักษณะแปลว่าอะไรเหรอคะคุณครู
สามัญลักษณะแปลว่า ลักษณะที่เสมอกัน แก่สังขารทั้งปวง ได้แก่ ลักษณะที่เสมอกัน แก่สังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณ เช่น มนุษย์และสัตว์ หรือสิ่งที่ไม่มีวิญญาณ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ บ้านเรือน สามัญลักษณะมี3อย่าง คือ 1. อนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง 2. ทุกขตา ความเป็นทุกข์ 3. อนัตตตา ความเป็นของไม่ใช่ตน เอาละ มาดูกันทีละข้อนะ 1. อนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง ได้แก่ สังขารทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปรในท่ามกลาง แล้วดับไปในที่สุด
เหมือนกับต้นไม้ของผมใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ถ้าเปรียบกับต้นไม้ของบุญก็จะเข้าใจง่าย ในตอนแรกที่เราปลูก ต้นไม้ก็ค่อยๆงอกขึ้นมา เป็นต้นเล็กๆ พอเราบำรุงด้วยปุ๋ยและรดน้ำก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ต้นไม้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่วันหนึ่ง ถ้าต้นไม้ขาดการดูแลก็เหี่ยวแห้งตายลงได้
แม้แต่ต้นไม้ก็สอนความไม่เที่ยงให้เราได้นะคะเนี่ย แล้วข้อต่อไปล่ะคะ
2. ทุกขตา ความเป็นทุกข์ ได้แก่ สังขารทั้งหลายทั้งปวง เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก มีความบุบสลาย มีความบีบคั้นอยู่เป็นนิจ
เหมือนกับต้นไม้ของบุญที่ทนอยู่ไม่ได้เมื่อขาดน้ำ ต้องเหี่ยวแห้ง ใบเหลือง แบบนี้ใช่ไหมคะ
โธ่ อย่าย้ำได้ไหมริน
อ้าว อุ๊ย ลืม ขอโทษจ้า
รินเข้าใจถูกแล้ว ส่วนข้อสุดท้าย คือ 3. อนัตตตา ความเป็นของไม่ใช่ตน ได้แก่ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีภาวะไม่ใช่ตัวตน คือไม่เป็นไปในอำนาจบังคับควบคุมไม่ได้ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยดับก็ดับ
อย่างนี้นี่เอง
เปรียบกับต้นไม้ของผม ถ้าผมใส่ปุ๋ย รดน้ำต้นไม้ให้สม่ำเสมอ ต้นไม้ก็จะอยู่รอดได้ แต่ถ้าผมหยุดรดน้ำ หยุดใส่ปุ๋ย ต้นไม้ก็จะขาดอาหาร ทำให้เหี่ยวแห้งแบบนี้ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ผมไม่สามารถไปห้ามหรือควบคุมมันได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วบุญ สามัญลักษณะ3อย่างนี้ เรียกอีกอย่างว่าไตรลักษณ์ เมื่อบุคคลได้ศึกษาเรียนรู้จะได้ทราบความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ล้วนอยู่ในลักษณะที่เสมอกัน ได้แก่ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จะได้ใช้ปัญญาพิจารณาให้รู้เท่าทัน แล้วคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง
ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากครับคุณครู
ทีนี้ก็หายเศร้าแล้วใช่ไหมบุญ
ถึงต้นไม้ไม่ตายตอนนี้ วันหน้ามันก็ตายอยู่ดี แต่บุญน่ะจะลองรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลมันใหม่ เผื่อใบมันอาจจะกลับมาเขียวอีกครั้งก็ได้
ดีมาก ครูเอาใจช่วยนะบุญ
ขอบคุณครับ